พามาเที่ยวตลาดพี่น้องมาเบิง ตลาดปทุมราช
ครับมาได้ไสล่ะ
เออมาตั้งแต่บ้านโนนหอมเลย กุดข้าวปุ้น มาเบิ่งแหน่ว้ายบ่นะ เฮียก็คือเอิ้นศิลปะบ่นี่ ตัวละจักบาทพ่อใหญ่นี่
อันนี้ตัวละเจ็ดสิบ
โอ้ ม่วนนี่เด้อ
อันนี้ห้าสิบ
โอ้ยเป็นตาซ่อน สมางามแท้ เฮ็ดเองบ่พ่อใหญ่
แม่น
โอ้ พ่อใหญ่อยู่บ้านใดพ่อใหญ่
อยู่ตำบลหนองไห้
เออโอ้ย เออมาเด้อพี่น้องมาเบิ่ง มาซื้อเด้อพี่น้องมาซื้อเด้อ อืมพุ่นน่ะ เออทางนี้ก็ได้ กระโปรงบักพร้าว อืม กระเป๋ากระโปรงบักพร้าวเด้อพ่อพี่น้องแม่นบ่
แม่น
โอ้ เฮ็ดได้เบิดซุอย่าง
อันนี้ขันบักเบง
ตัวนี้ขันบักเบนโอ้
อันนี้แนวเขาไปหยาดน้ำทำบุญ
โอ้ จักบาทล่ะพ่อใหญ่จังซั่น
อันนี้ห้าสิบ
โอ้ ตัวนี้ก็พวงกุญแจ
พวงกุญแจ
โอ้ยงามงามพี่น้อง อืมตลาดนาหว้าเด้อพี่น้อง ทุกจันทร์บ่พ่อใหญ่
ครับ
เออมาทุกจันทร์ โอ้ยพุ่นน่ะแก้วน้ำ แก้วน้ำแก้วน้ำพี่น้องแก้วน้ำ กระโปรงบักพร้าวบ่ได้ โอ้ศิลปะ กระบวย ได้เด้อพ่อใหญ่เด้อ กระบวยโอ้ยก็มางามแท้ กระบวยเบิ่งพี่น้องกระบวยกระบวยกระบวย โอ้ยจบหลาย อืม ตลาดนาหว้าเด้อพี่น้องเด้อใครสนใจ ทักมาเลยมาวันวันจันทร์เนาะพ่อใหญ่เนาะ ตลาดวันจันทร์ อืม ขายนี่เด้อ เออ
จ้าค่ะ
เออ ของบ้านใดเนาะเนาะ
อยู่ในบ้านนี่แหละ
บ่บ้านนาหว้านี่บ่ อืม พวกแม่ค้า แม่ค้าขาย นี่แต่แนวอันนั้นมีแต่แนวดีๆ เฮ็ดเป็นเบิดอันละจักบาทแน่ล่ะบัดนี้
ใบละเจ็ดสิบจ้ะ
โอ้ใบละเจ็ดสิบ สามสิบห้าเนาะ
จ้า
เออ
ห้าบาท
งามหลาย อืม มาตลาดหน้าหว่าเด้อพี่น้องตลาดหน้าหว่า งามหลาย
จริงๆนะครับลดราคาเพียงร้อยเดียวร้อยเดียว
บักข้อผู้ใดอยากบักข้อพี่น้องบักข้อทายบักข้อ
ไม่ว่าจะเป็น
อืม
น้ำแข็งใบใหญ่
ถุงจะไหนนี่
ราคาร้อยห้าสิบเก้า
ฮะ
ราคาเหลือเพียงร้อย
โอ้สิบบาทพี่น้อง
ร้อยเดียว
โอ้ย หวานอยู่บ่ซิมึงได้อยู่บ่นี่
อยู่พุ่นแห้งหน่วยใหญ่น่ะย่างไปพุ่นโคโลเคเลอยู่พุ่น
หืม ฮะมันกลืนบ่ได้มันกลืนบ่ได้ขนวยใหญ่
อ้าว
บักพริกมาโพดแท้พี่น้อง มึงแน่เพิ่นเขาเจ้ามาดูแท้ โอ้ยบ้านไหนบักพริกนี่
บ้านป้าหวายจ้า
บ้านป้าหวาย มาเด้อพี่น้องมาซื้อเด้อตลาดนะว่า ทุกวันจันทร์เด้อพี่น้อง อืม บักฮงก็มีบักพริกโอ้ย
แรกเลยสิ้นเลยนะครับสินค้าลดราคานะครับทุกอย่างร้อยบาททุกอย่างร้อยเดียวครับสินค้าราคาโรงงานนะครับ
กองหลายเป็นก็เศร้าบาท เศร้าบาท ยี่สิบบางทีล่ะมาเป็นสวน
นะครับจะเป็นกระมังใบใหญ่จะโป้กันเลยครับลดราคาเพียงร้อยบาทร้อยเดียวนะครับจากราคาร้อยเก้าเก้านะครับ
คุณน่ะ คุณน่ะ ออกมาบ่ได้จังสิซื้อเอา เพราะว่ามันจะบ่ได้หิวหนัก
วันนี้เราลดราคากันอย่างเต็มที่กันเลยครับสินค้าจากโรงงานกันเลย จะเป็นกล่องล้อฝาล็อกลดราคาเพียงร้อยบาทร้อยเดียวถังใส่น้ำถังใส่ข้าวสารครับลดราคาเพียงร้อยเดียว
แซ่บอยู่บักคอแซ่บแซ่บ บักคอก็แซ่บพี่น้องบักคอก็แซ่บ
สิบล็อกบนแกนเลือดเครื่องมือช่างมีมากมายครับสูบรถยนต์สูบรถมอเตอร์ไซค์โอ้โหครับคุณพี่ครับมีกันครบรุ่นทุกแบบกันเลยครับจะเป็นหม้อกระทะหม้อนึ่งหม้อซึ้งหม้อแกงครับลดราคาเพียงร้อยเดียว
แต่ว่าสิเข้าไปทางใน อืม อืม อืมซื้อเอาบักพริกโอ้จะมันได้หลายคัก
หม้อแกงก็มีนะครับลดราคาเพียงร้อยบาทร้อยเดียวครับสินค้าราคาโรงงาน
คุณน่ะ
สินค้าใบใหญ่ลดราคาเพียงร้อยเดียวครับกล่องล็อกฝาล็อกลดราคาเพียงร้อยบาทร้อยเดียว
มีพอป๊อปคอร์นพี่น้อง ขนม <laughs> แม่ค่ะวันจันทร์ทุกวันจันทร์อยู่นี่อยู่ห้องเก่า ที่เดิม
เรามีสินค้ามากมายกันเลยทีเดียวนะครับทุกอย่างร้อยบาททุกอย่างร้อยเดียวนะครับ
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเคยซื้อแล้ว แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันซื้อเพราะว่าสิเข้าไปทางในอยู่
สินค้าตัวไหนที่หมดไปแล้วก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ
<laughs> แซ่บขนาดมีหลายรสหลายแบบหลาย
เพราะว่าสินค้าของเราส่งกันไม่ทันจริงๆนะครับคุณแม่
เอ่อสีสัน
ราคานี้มีกันไม่บ่อยนักนะครับ
ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นเพิ่น
ขายปลีกในราคาถูกครับคุณแม่ครับไม่ต้องต่อราคานะครับราคานี้ไม่แพงอยู่แล้ว
หลายหลายพี่น้องหลายหลายพุ่น
เราลดราคาสุดๆกันเลยนะครับ
อืมเป็นแต่แซ่บคักมาเด้อผู้นางมาซื้อ
สินค้าจากโรงงานเครื่องใช้ในครัวเรือนครับเครื่องครัวทุกอย่างทุกชิ้นนะครับลดราคาเพียงร้อยบาทร้อยเดียว
วันจันทร์อยู่นี่คู่มือ เอออยู่นี่ทุกทั้ง
หาลดราคานะครับจะเป็นกระมังใบใหญ่จะโป้กันเลยครับลดครับไวเลยไวเลยช้าก่อนหมดไม่ทันนะครับสินค้าลดราคา
ทั้งจันทร์ทุกทุกจันทร์ว่าใช่ไหม อืม อืม
สินค้าจากโรงงานเครื่องใช้ในครัวเรือนนะครับทุกอย่างร้อยบาททุกอย่างร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียวสินค้าลดราคา
ราคา ห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบโอ้งามหลายพี่น้อง ห้าสิบบาท สนใจเอามาซื้อได้อพี่น้องอยู่วันจันทร์เด้อ
โชคดีโชคดีว่ะ
โซฟีโซฟีอืม โซฟีตลาดวันจันทร์อยู่นี่ทุกมื้อ อยู่หน้าโรงเรียนบ่
ห่างแล้วลูกเนาะเสมันห่างต่ำ
เอออยู่หน้าโรงเรียน นี่เบิดซุแนว เสื้อผ้าแพรผ้าห่มผ้าแพร
เก่งว่าไล่สดก็ได้
เออบ่ บ่ได้ไลฟ์สดบ่หยัง สิเอาลงคลิป อืมเป็นตาซื้อตาซื้อพี่น้องเป็นตาซื้อ
อะไรจะขนาดนั้นพระเจ้าจอร์จมันยอดมากๆเลยนะฮะรองเท้าคู่สวยๆที่มองเห็นในร้านพี่แว่นแกขายคู่ละหกสิบบาทเท่านั้นนี่ครับ
เป็นตาซื้อคัก เออเกือบเล็กน้อย
เดินตรงตามเสียงตามสายมาทางนี้กันได้เลยนะ หนุ่มหล่อสาวสวยคุณน้องคุณหนูเดินตรงเข้ามาซื้อกันได้เลยนะครับ
ร้อยสามสิบ
อืม
รองเท้าทุกแบบทุกสไตล์ที่มองเห็นในร้านพี่แว่นทุกคู่หกสิบบาทเท่านั้นเองครับ
มันบ่ได้เลย มันขึ้นอีกตัวทุกมื้อนี่แตะกอนมันร้อยเก้า
มาเป็นเจ้าของรองเท้าคู่สวยๆมาลองเทียบมาลองสวมมาเป็นเจ้าของกันได้เลยนะรองเท้าคู่ละหกสิบบาท
ขึ้นราคาตัว
คู่ละหกสิบบาท
ไม่ว่าจะเป็นงานหนังงานกล่องด้านบนที่แขวนโชว์กันอยู่นะฮะทุกคู่เราขายคู่ละหกสิบบาท
มาเด้อพี่น้องมาซื้อเกิบเกิบเกิบ
มาก่อนได้ก่อนมาก่อนสวย ไม่กัดเท้าไม่เก็บเล็บระบม เพราะเหมาะสมกับฉันจึงมั่นใจ วันนี้พี่แว่นของเราได้นำรองเท้าคู่
ย่างแล้วบ่
นะบ่บ่หันหยัง
สวยๆมาจัดบุฟเฟ่นะครับ
เพราะเขา
พี่แว่นของเราจัดวางจัดโชว์จัดแขวนกันอย่างสวยงามนะครับ
สิบแปดสิบเก้าอยู่ละ หัดย่าง
จักบาทก่อนนี่ก็ได้
หกสิบบาท
คุณที่รักได้เลือกกันแบบง่ายๆขายรองเท้าคู่ละหกสิบบาทวันนี้ไม่แวะไม่ได้แล้วนะฮะ
หกสิบบาท มันต้องมีสาย
เจ้ากี่คู่กี่แบบ
แม่นมัน
สายลง
บอกพี่แว่นแกเลยนะฮะ
ควบเลยนะสายจะหัดส่วนมัน มันจะ
เออ
รองเท้าแบบสวมรองเท้าแบบคีบ
บ่เหียตีนแน่นอน
อืม
สไตล์โดดเด่นทุกคู่ราคาหกสิบบาทเท่านั้นเองครับสินค้าส่งตรงจากโรงงานส่งตรงถึงมือคุณแล้ววันนี้ใส่ถุงกันด้วยนะครับ
ถึงนี่แล้ว
ค้นเบอร์ค้นสีไม่เจอบอกพี่แว่นแกได้นะครับลองบอกพี่แว่นกันได้เลยนะฮะไม่ต้องเกรงใจแกหรอกฮะ
สีเขียว เบอร์ยี่สิบ
ตามมาติดๆกับรองเท้าคัชชูคู่สวยๆรองเท้าหุ้มส้นแบบโดนใจโดนใจ ด้วยสไตล์โดดเด่นคุณภาพงานขึ้นห้างแต่จ่ายกัน
สิบแปดตัวนี้
แม่นสิบแปดสิน้อยสุด
คู่ละหนึ่งร้อยบาทหาซื้อที่ไหนได้นะฮะที่นี่พี่แว่นแกจัดให้คู่ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองครับใส่ทำงานได้ใส่เที่ยวได้นะฮะ
ซ้ำนี่บ่แม่นบ่เนาะ เอารุ่นนี้บ่
รองเท้าเด็กรองเท้าคุณน้องคุณหนูขอบอกกัน
อันนี้เบอร์ยี่สิบ
เอายี่สิบสาม
เลยนะฮะว่ารองเท้าที่นี่
นี่ หาครูไหมนะยี่สิบสาม
จะไม่เหมือนกับรองเท้าที่วางขายกันโดยทั่วไปตาม
ยี่สิบสามบ่
ยี่สิบสาม
ท้องตลาดนะครับโดยสไตล์ที่โดดเด่นและทันสมัยทันยุคติดเทรนด์ต้องรองเท้าของพี่แว่นนะครับ
เอาตัวนี้คือบ่งามแท้เอาไหม
ว่องไวว่องไวกันสักนิดนะครับคุณที่รักทุกท่านอย่ามัวลังเลใจเดินตรงเข้ามาทางนี้กันได้เลยนะฮะ
ยี่สิบสองตัวนี้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเป็นสีชมพู
ที่จะซื้อรองเท้าใส่เล่นใส่ทำงานใส่วันหยุดพักผ่อนวันสบายๆมา
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามบ่
ซื้อกันได้ที่นี่ครับคู่ละหกสิบบาทจ่ายกันเบาๆกับรองเท้าร้านพี่แว่น
ผู้ชายดิผู้ชายก็ใส่ไปโลดบ่
ใส่ได้ครับ มันจะไม่บ่เป็นหยังเลยครับผม
เหมือนรองเท้าแม้เก่าไม่เข้าที
เอาแล้วครับ
หากใส่แล้วพอดีก็สุขใจนะคุณที่รักครับ
ให้มังกร
รองเท้าแฟชั่นรองเท้าคีบรองเท้าแบบสวมจากราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้พี่แว่นของเราลดทันทีจากราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหลือราคาคู่ละหกสิบบาทเท่านั้นเองครับ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อะไรจะขนาดนั้นพระเจ้าจอร์จมันยอดมากๆเลยนะฮะรองเท้าคู่สวยๆที่มองเห็นในร้านพี่แว่นแกขายคู่ละหกสิบบาทเท่านั้นเองครับเดินตรงตามเสียงตามสายมาทางนี้กันได้เลยนะ
พระเจ้าจอดรอดมากๆเลยครับ มีเบิดซุยี่ห้อมีเบิดคุรุ่น
หนุ่มหล่อสาวสวยคุณน้องคุณหนูเดินตรงเข้ามาซื้อกันได้เลยนะครับรองเท้าทุกแบบทุกสไตล์ที่มองเห็นในร้านพี่แว่นทุกคู่หกสิบบาทเท่านั้นเองครับมาเป็นเจ้า
งามหลายพี่น้อง เสื้อในเสื้อในพี่น้องเสื้อใน
โอ้ยคนเสียบเขากินเปียงเขาเสียบแม่
เสื้อในเสื้อในสวยมากเสื้อใน
เขากินตัว
ตัวละร้อยเท่านี้ตัวละเจ็ดสิบ ไปแล้วเนาะซื้อไปแล้ว ติดใจซื้อไปแล้ว <laughs> นี่ค่ะก็งามๆสวยๆ อ่ะ มาตลาดพี่น้อง เดินตลาดเดินตลาด โอ้ยมางามแท้ อีหยังนี่ กระต่ายอีหยังซื้อมันคืองามแท้ โอ้ยงามหลายจักบาทเนาะนี่เนาะโอ้หนึ่งร้อยหกสิบบาท ตาหมากบ่วะ ตาหมากเนาะ อืมทอง โอ้ยบางเทียม ซื้อมือนี่ก็ สิ่งจะพอแต่แม่ได้นี่
แม่นครับพาไปเรื่อยๆลูกไปเต้าเบิ้งไหม
อันนั้นอันอีหยัง อันนั้นอีหยังก่อนนี่
เตารีด
อันรีดเตารีดเนาะนี่เนาะเตารีดถ่านเนาะ
อืมเตารีดกาไก่แล้ว
ตารีดเออ อ๋อ เอาเขาส่องไม่รีบพาเพื่อนไปเลย
นั่นละ
อืมเบิ่งเพิ่นขายของเก่า
จ้าพศสิบเจ็ดนะจ้า
เบิ่งแน่ล่ะ
ติดกระปุ้งกระเป๋าไว้ผู้มงคลบ่มีพ่อเหรียญเด้อ้
โอ
บ่อีหลีได้อันนี้มันเป็นเหรียญมงคลเด้อจ้า
ให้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 บายได้อยู่บ่เนาะนี่เนาะ
ผีสางนั่งไม้ยาน
นี่ตัวนี้ตัวนี้ไหมตัวนี้
แม่นครับ
อืม
เตารีด
จะผู้บ่เห็นนะ
สั่งได้จ้า
อืม อืมตัวนี้
ของโบราณทั้งหมดเลยนะ
เต่าเตาถ่าน เตาถ่าน
ขันโอโลหินเขาห้องนะ
เตาถ่านขัน อืม นี่บัดสุแนวของเก่า
เห็นบอกพวกเป็นเจ้าเป็นนายครับ
ตลาดนาวา
กาคุดนะเขาดงเขาปลานะรอดตายน้ำกาคุดนี่แหละพวกเป็นทหารทหาร
อืม
เออ
ของเก่าแต่พ่อแต่แม่ของเจ้า
พวกนี้ละ ครับ
ไปซื้อกล้วยพี่น้องซื้อกล้วย เออ เอาแล้วนี่ตัวนี้หวีหนึ่งเด้อนี่เด้อ เออเออ บ่เอาตัวตัวนี้กับตัวนี้ เพราะว่ายันบ่หวานของเพิ่นนะ
มันเป็นไป
เออของข่อยเออ
บอกตัวเองตลอดเวลา น้องบอกเก่งไว้เปล่าอ้างหน่อยเป็นไร ให้เห็นใจคน จ้ากันอยู่ดีไม่แห้งแน่กับบ่อยู่ดีไม่แห้งแน่ขนาดก็ก็ น้อของอายเดินออกมาถึงกลางพบมีหวังได้หรือไป ถึง บ่เป็นผู้ใหญ่ ฉันมีตำแหน่งหน่อย มี อาย ดังกันเด้
มาแล้วครับท่าน สกลับแล้ว สวัสดีค่ะ ทางเข้าตลาดพี่น้อง เขางวดสองด้วยนี่ เอามาแล้วงวดหนึ่ง ซื้อบักลำไยก่อน น้อนี่ไหมค่ะ
ยี่สิบค่ะคุณแม่
ถ่ายรูปได้บ่ค่ะ
ได้ค่ะ
โลยี่สิบค่ะ
ค่ะยี่สิบบาท
ซิมได้เนาะ
ค่ะชิมได้ค่ะ
ม้วนโลนนี่ค่ะ
ม้วนละเก้าบาทค่ะม้วนละเก้าม้วนนี่สามสิบจ้า
มันคือกัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะซิมได้แม่เนื้อหลายค่ะ
อืมอืมอืมแซ่บแซ่บ
ค่ะ ชิมได้นะคะ ลำไยลำไยค่ะ
เอาโลนึงนี่เอาม้วนโลนโลนนี่
เอารุ่นมาจ้า
เอาม้วนโลนโลนนี่ล่ะ
จ้า
คือดี
ขายได้
แซ่บแซ่บพี่น้องหวานหวานเด้อพี่น้อง
มาเด้อค่ะมาเด้อ
อืม
สวนเจ้าของสวนมาเอง
เออเจ้าของสวนมาเองเด้อพี่น้อง
ค่ะเจ้าของสวนมาเอง
บ้านใดน้อนี่น้อ
ยุทธการค่ะ
เออ
สวนยุทธการนะคะทางไปเขมราชค่ะ
จ้า อันนี้ยายลีพาเออแถมบ่
แถมแม่แถมจ้า จ้า
ใครสนใจทักมายายลีพาเพิ่นจะพาไปสวน
แถมด้วย ค่ะ มาเลยค่ะ จะพาไปเที่ยว
อ่าเออจะพาไปเที่ยว
นะแม่
อืมจ้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะถ่ายได้ มาเด้อค่ะ มาเด้อ
เออบักแตงโมก็มี
ค่ะลำไยเศร้าบาทค่ะ
แตงโมก็แดงงามงาม
ค่ะ น้อยๆแต่ว่าแน่นใน
อืมแน่ใน
แตงโมก็สวย
แตงโมลูกโตโต สวยสวย มาเด้อพี่น้องมาเด้อ อ่าสวัสดีค่ะ
ป๋าชมพู่ป่ะป๋า
สวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้องเด้อ
เก้าบาท
เก้าบาท
นี่เด้นี่เศร้าบาทพี่น้องเออเออซื้อ
ซื้อเนี่ย
บ่เน่าบ่
ซื้อซื้อโอ้ยบ่เน่าบ่เน่าแซ่บแซ่บอืม
เลือกกินเอานี่แหละเนาะมันหลวงเนาะ
เออมันล่วง
เอาสองถุงเงินข่อยก็เหลือเศร้าบาท
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
เอาถุงละโลบ่จ้ะ
ซื้อเออ
โลละเศร้าบ่
จ้า
อ่าเอาสองถุง
อืม โลละยี่สิบตัวไหนบ่ได้โลนขวนก็สามสิบ
เว้าท่านเป็นสองปีแล้วนี่เนาะเนาะ
ค่ะ
อืม
ยายยายเอิ่นอยู่แต่ว่าบอก
คันบ่โลนขวนน่ะสามสิบ
นะตัวโลนตัว
เอาตัวโลนตัวเฮาบ่กินขวดมันได้เนาะ หมดแล้ว โอ้โหเป็นแต่แซ่บแท้เอ้ากัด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  นาน มาหอดก็กิน แนวใดแนวใด
ตัวนี้ซื้อให้
เออฮะ
ตัวซื้อให้ตัวเหลือง
อืม กลับแล้วพี่น้องกลับแล้วไปตลาด บ่ได้หยัง สวัสดีค่ะ สิไปซื้อที่นอนก่อนเดี๋ยวจะพาไปซื้อที่นอนพี่น้อง
ได้หวด
ไปซื้อร้าน เนี่ย
ไปไป
ไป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 
เดี๋ยวพายายลี่ไปเบิ่งที่นอนไปจิกนะ
โอ้ยยังแม่น นึกว่าผู้ใดดอกโอ้ยมีหน้าบ่เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นเนาะโอ้ยครับไปไปไป
กินแม่ปนี่
ฮะ
กินน้ำเขา
อืมย่านบ่เบิดอัน
บ่ต้องแอบหรอกครับ
คิมสดไปว่ามันคิดดอก
ไปบ่ได้ดอกข้างหน้ารถแล่นบ่แม่นทางรถไฟอยู่พู้นน่ะสิไปได้
อ่า พาไป ร้านอิหยังก็เฮ้อล่ะ ร้าน
ได้ไหม
ซื้อร้านมันอิหยังฮะ
ถ้าแม่นอีหยังเนี่ย
สิไปไทยพุ่นล่ะ ไส ซื้อร้าน นี่เบิดซุแนว